เรื่องราวของเด็กหนุ่มอันธพาลที่มีมันสมองเทียบเท่าอัจฉริยะ แต่ว่าเขาต้องมาทำงานเป็นภารโรงอยู่ในมหาลัย เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ลองดูสปอยเรื่อง Good Will Hunting ตามหาศรัทธารัก หนังเริ่มต้นที่มหาลัย MIT เป็นมหาลัยที่มีแต่คนฉลาด และเป็นมหาลัยที่ติดอันดับต้นๆของโลก อาจารย์คนนี้มีชื่อว่าเจอราร์ด หลังจากที่เขาสอนเสร็จ เขาก็เขียนโจทย์ข้อหนึ่งไว้ให้เด็กนักเรียนในห้องแก้ และหากใครแก้ได้ นอกจากจะได้ A วิชาเขาแล้ว จะได้ตีพิมพ์ในนิตยสารฉบับนี้ด้วย ซึ่งมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่เคยแก้ข้อนี้ได้ และเขาได้รับรางวัลโนเบล สาขาคณิตศาสตร์ ตัดภาพมาที่ภารโรงคนนี้ ภารโรงคนนี้มีชื่อว่าวิล ในระหว่างที่เขากำลังทำความสะอาด เขาก็เห็นโจทย์คณิตศาสตร์ที่อาจารย์เจอราร์ดเขียนไว้หน้าห้อง จนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถแก้โจทย์ได้ และเมื่อวิลกลับมาที่บ้าน วิลก็จำโจทย์นั้นได้ และก็ลองแก้โจทย์ข้อนั้นดู โดยการคำนวณบนกระจก และก็เขียนคำตอบไว้บนกระจก และในตอนที่เขามาทำงาน ก็ยังไม่มีนักเรียนคนไหนมาเรียน หรืออาจารย์มาสอนเลยสักคนเดียว วิวก็เลยเขียนคำตอบลงไปในกระดาน และก็มีนักศึกษาเดินมาถามเจอราร์ดว่าใครที่เป็นคนแก้โจทย์นั้น แต่เจอราร์ดก็ยังงงๆอยู่ว่าโจทย์ข้อไหนหรอ เธอก็บอกว่าโจทย์ที่อาจารย์จะให้ A ถ้าหากว่าแก้โจทย์ข้อนั้นได้ เจอราร์ดเขาก็ตกใจว่ามีอัจฉริยะอยู่ในห้องเขาด้วยเหรอ เขาก็เดินไปดูที่กระดานที่เขาเขียนโจทย์เอาไว้ เขาก็พบว่ามันมีคำตอบเขียนอยู่ด้วย และคำตอบที่เขียนอยู่นั้นมันก็ถูกต้องทั้งหมด เจอราร์ดก็เลยถามเด็กที่อยู่แถวนั้นว่าใครเป็นคนเขียนคำตอบข้อนี้ แต่เด็กแถวนั้นก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียน และก็ไม่ใช่พวกเขาด้วยที่เขียน และในส่วนของวิล ปกติแล้วเขาจะออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน และบางครั้งก็มีการทะเลาะวิวาทด้วย อย่างเช่นครั้งนี้ วิลสังเกตเห็นคู่อริเก่าเขากำลังเดินอยู่ เขาก็เลยบอกให้เพื่อนเขาจอดรถ และเขาก็ลงไปต่อยคู่อริคนนั้นทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทเป็นกลุ่ม และพอวิวาทกันไปได้สักพักตำรวจก็มา เพื่อนของวิลก็มาห้ามวิลเพื่อที่จะหนี แต่สุดท้ายแล้ววิลก็ถูกตำรวจจับ ตัดภาพมาที่วันเปิดเรียน อาจารย์เจอราร์ดก็เป็นคนสอนเหมือนเดิม แต่ว่าครั้งนี้นักเรียนเต็มห้องเลย เพราะแต่ละคนอยากรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนแก้โจทย์ของอาจารย์ได้ อาจารย์ก็ได้ถามนักศึกษาในห้อง ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนแก้โจทย์ ให้รีบออกมารับรางวัลไปเลย แต่ทุกคนก็เงียบ อาจารย์ก็คิดว่าคนที่แก้โจทย์ข้อนี้ได้อยากท้าทาย เขาก็เลยคิดว่าจะตั้งโจทย์อีกข้อนึงขึ้นมา ซึ่งโจทย์ข้อนี้แม้แต่เขาเองก็ต้องใช้เวลาถึง 2 ปีในการแก้ และจะคอยดูว่าจะแก้ได้อีกไหม และในส่วนของวิลที่ถูกตำรวจจับ ตอนนี้เขาก็ถูกปล่อยตัวออกมา แช็กกี้เพื่อนเขาก็มารอรับ แช็กกี้เพื่อนเขาได้ถามวิลว่าคดีของนายจะถูกตัดสินเมื่อไหร่เหรอ วิลก็บอกว่าอาทิตย์หน้า จากนั้นวิลก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม และเมื่อเขาเห็นโจทย์ข้อใหม่ เขาก็ลองแก้โจทย์ข้อนั้นดู แล้วอาจารย์เจอราร์ดก็เดินออกมาพอดี เขาก็สังเกตเห็นว่ามีคนเขียนกระดานอยู่ เขาก็เลยตั้งใจจะเดินไปดูหน้า แต่วิลก็กลัวว่าเขาจะตกงาน เขาก็เลยรีบเดินหนี เจอราร์ดก็พยายามเดินตาม แต่เขาก็เดินตามไปไม่ทัน เขาก็เลยเดินกลับไปดูที่กระดาน และเขาก็พบว่าชายคนนั้นเขียนคำตอบเอาไว้ และมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องทั้งหมดอีก และเมื่อวิลเลิกงาน วิลก็มาเที่ยวกับเพื่อนที่บาร์ ซึ่งบาร์นี้มันเป็นบาร์ใหม่ และบาร์นี้ก็มีแต่เด็ก MIT ที่เป็นมหาลัยที่เขาทำงานอยู่มาเที่ยว แช็กกี้มันก็เลยลองเข้าไปจีบสาวที่บาร์นี้ดู โดยการทักว่าเขาคุ้นหน้าสองคนนี้จัง เหมือนกับว่าเราเรียนวิชาเดียวกันเลย จากนั้นก็มีผู้ชายเด็ก MIT เดินเข้ามา แล้วก็บอกว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เรียนวิชาประวัติศาสตร์ใช่ไหมแช็กกี้ก็บอกว่าใช่ และเด็กผู้ชายคนนี้มันก็เลยมีเรื่องที่จะถามอย่างหนึ่ง ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม เรื่องวิวัฒนาการของตลาดเศรษฐกิจในอาณานิคมใต้ วิวที่ดูสถานการณ์อยู่เขาก็งง เขาก็เลยเดินมาช่วยเพื่อน และวิวก็อธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟัง และก็บอกกับผู้ชายคนนั้นว่าไอ้เรื่องที่แกไม่เข้าใจเนี่ย ให้กลับไปอ่านหนังสือของเจมส์เซเลมันก่อน และเดี๋ยวจะเข้าใจทั้งหมดเอง และเมื่อเด็กคนนี้มันตอบมา วิวก็เข้าใจว่าคำตอบของมันเนี่ยเป็นคำตอบที่มาจากหนังสือของวิกเตอร์ ซึ่งมันอยู่ในหน้า 98 และวิวก็เป็นคนอ่านมาเหมือนกัน วิวก็เลยบอกกลับไปอีกว่า ถ้าเกิดจะเอาคำพูดของในหนังสือมาตอบ ก็ช่วยอ่านให้มันจบก่อน และการที่จะเข้ามากินในบาร์ทั้งที ก็ไม่จำเป็นต้องหักหน้าคนอื่นด้วยนี่ และความรู้ที่มีอยู่นิดเดียวเนี่ยจะเอามาโชว์สาวทำไม แต่เด็ก MIT คนนี้มันก็รู้ว่าท่าทางของพวกวิวและเพื่อนเนี่ยคงไม่ได้เรียนหนังสือหรอก แต่อาจมีใบปริญญา และคนอย่างพวกวิวเนี่ยในอนาคตอาจจะต้องเสิร์ฟอาหารให้กับลูกๆของเขาก็ได้ วิวก็ตอบไปว่าอย่างน้อยก็ฉลาดกว่าพ่อมัน และถ้าหากจะมีเรื่องก็ไปเจอกันหน้าร้านก็ได้ และแน่นอนพวกเด็กพวกนี้ก็ไม่กล้ามีเรื่องกับวิว และก่อนที่ผู้หญิงสองคนนี้จะกลับ ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าสกายล่า เขาก็รู้สึกสนใจวิวเป็นอย่างมาก และก็ได้ให้เบอร์ไว้กับวิว เผื่อว่างๆจะได้นัดเจอกันมานั่งกินด้วยกัน และก่อนที่วิวจะกลับ วิวก็ได้เดินไปหาเด็ก MIT ที่กวนประสาทเขาเมื่อกี้ และก็บอกว่านี่ไงล่ะ เขาได้เบอร์มาแล้ว และในส่วนของอาจารย์เจอราร์ดเขาก็ยังคาใจอยู่ว่าภารโรงคนนั้นเป็นใคร เขาก็เลยมาที่ห้องของภารโรง แล้วก็ถามภารโรงที่นั่งอยู่ในห้องว่านักศึกษาที่รับจ็อบมาเป็นภารโรงเนี่ยเป็นใคร ภารโรงทั้งสองคนนั้นก็ได้ตอบไปว่า ไม่มีนักศึกษามาทำงานเป็นภารโรงหรอก เจอราร์ดก็เลยได้บอกลักษณะและรูปร่างไปคร่าวๆ แต่ภารโรงทั้งสองคนนั้นก็ไม่รู้ชื่อหรอก แต่ก็รู้ว่าบริษัทนี้เป็นคนส่งเขามา และก็ให้เจอราร์ดลองติดต่อไปถามเอง และที่วิวไม่มาทำงานในวันนี้ เพราะว่าเขาต้องไปขึ้นศาลในคดีทำร้ายร่างกาย วิวนี่แทบไม่ต้องใช้ทนายเลย และด้วยความที่เขามีความรู้มาก เขาก็เอาข้อกฎหมายมาอ้าง ซึ่งเจอราร์ดก็ได้นั่งฟังอยู่เหมือนกัน และเมื่อศาลได้อ่านประวัติของวิว ก็พบว่าวิวมีประวัติที่เยอะมาก และประวัติส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดีทำร้ายร่างกายเหมือนกัน หรือไม่ก็ลักขโมย และก็ใช้ข้ออ้างในการแก้ตัวแบบนี้ แต่ในครั้งนี้ศาลพิจารณาว่าจะส่งวิวไปที่สถานพินิจหรือไม่ก็ปรับ 50,000 เหรียญ สุดท้ายแล้ววิวก็ถูกส่งไปสถานพินิจ เจอราร์ดก็ได้มาเยี่ยมวิว และก็แนะนำตัวกับวิวว่า เขาชื่อว่าเจอราร์ดเป็นอาจารย์ที่เธอเคยเดินหนีไปก่อนหน้านี้ และเขาได้คุยกับผู้พิพากษาแล้ว ว่าจะขอให้วิวมาอยู่ในการดูแลของเขา โดยมีเงื่อนไข 2 ข้อ ข้อแรกคือให้วิวมาหาเขาทุกอาทิตย์ โดยเขาอยากพิสูจน์อะไรบางอย่าง และอยากให้วิวเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมด้วย ข้อที่ 2 อยากให้วิวไปพบจิตแพทย์ วิวก็ได้ตอบไปว่าข้อแรกยังพอรับได้ แต่ไปพบจิตแพทย์เนี่ยวิวขอไม่รับ เจอราร์ดก็เลยตอบว่าได้ งั้นก็ติดคุกต่อไป แต่ในสุดท้ายแล้ววิลก็ต้องยอมรับข้อตกลงของเจอราร์ดและเมื่อวิลออกมาได้เจอราร์ดก็เริ่มทดสอบเขาทันที โดยการสร้างโจทย์ขึ้นมาและให้วิลเขาลองแก้ดู และเมื่อวิลเห็นโจทย์วิลเขาก็แก้ได้อย่างรวดเร็วเลย ในการไปพบจิตแพทย์ของวิลนั้น ไม่ว่าจะพบคนไหนวิลเขาก็จะหาข้อมูลของจิตแพทย์คนนั้นก่อน และเมื่อวิลได้ข้อมูลมา เขาจะเอาข้อมูลของคนคนนั้นมาปั่นหัวจิตแพทย์คนนั้นแทน เช่นจิตแพทย์คนนี้วิลเขามองออกว่าจิตแพทย์คนนี้จะเป็นเกย์วิลเขาเลยออกท่าทางและการพูดจาล้อเลียน จิตแพทย์คนนี้ก็เลยเดินมาคุยกับเจอราร์ดและก็บอกกับเจอราร์ดว่าเขาไม่อยากรักษาเด็กคนนี้แล้ว เพราะเด็กคนนี้เป็นคนกวนประสาทมากๆ เจอราร์ดก็เลยต้องหาจิตแพทย์คนอื่นมารักษาแทน และจิตแพทย์คนนี้ก็เป็นแนวสะกดจิต วิลเขาก็เลยลองสะกดจิตดูบ้าง และไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์คนไหน วิลเขาก็ไม่คิดจะเปิดใจให้เลย เจอราร์ดก็เลยต้องไปปรึกษาชอน ซึ่งชอนเป็นจิตแพทย์คนหนึ่งที่เก่งมากๆ และชอนก็แนะนำเจอราร์ดให้นักเรียนของเขารู้จัก ว่าเจอราร์ดเป็นคนที่ได้รับรางวัลโนเบลที่ 4 ปีจะมีครั้งหนึ่ง และยังได้เหรียญทองโอลิมปิกคณิตศาสตร์อีกด้วย และเมื่อชอนสอนจบ ชอนกับเจอราร์ดก็ได้มานั่งคุยกัน เจอราร์ดก็ได้บอกชอนว่า อยากให้ชอนช่วยรักษาลูกศิษย์เขาหน่อย ซึ่งวิลเป็นเด็กที่ฉลาดมาก และฉลาดที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาเลย แต่ชอนก็พยายามที่จะปฏิเสธ และก็บอกว่าคิวของเขาเนี่ยไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้ และอะไรที่ทำให้เด็กคนนี้ดูไม่เหมือนใคร เจอราร์ดก็ได้บอกกับชอนไปว่า รู้จักลาบานูจันไหม เขาเป็นคนเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว และเป็นเผ่าอินเดียด้วย ลาบานูจันเป็นคนที่อยู่ในกระต๊อบเล็กๆหลังหนึ่ง เขาไม่ได้รับการศึกษาอะไรเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้เจอกับหนังสือคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง และเขาก็ได้เขียนทฤษฎีใหม่ขึ้นมาแทน นักคณิตศาสตร์ในยุคนั้น พวกเขาก็พยายามพิสูจน์ทฤษฎีนี้มาหลายปี จนทุกคนพิสูจน์ได้แล้วว่ามันถูกต้อง และเมื่อพระราชินีรู้เรื่องนี้ เธอก็ดึงคนคนนี้มาทำงานด้วย จากนั้นเขาก็สร้างทฤษฎีใหม่ๆขึ้นมามากมาย ทำให้เจอราร์ดคิดว่าวิลก็เหมือนกับผู้ชายคนนี้ ซึ่ง 100 ปีจะมีมาแค่คนเดียว แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าวิลเป็นคนที่แสบมาก เป็นคนที่กวนประสาทสุดๆ และเมื่อชอนได้ยินแบบนั้น ชอนก็เลยตกลงที่จะช่วย เจอราร์ดก็เลยนัดวิลให้มาเจอกับชอน และเมื่อวิลเจอกับชอน วิลก็เลยบอกให้เริ่มกันเลย และเมื่อทั้งคู่คุยกันไปได้สักพัก วิลก็มาสนใจอยู่รูปภาพหนึ่ง และก็หันไปถามจอนว่านี่คุณวาดรูปนี้เองเหรอ ชอนก็ตอบว่าใช่ เขาเป็นคนวาดรูปนี้เอง และถ้าดูจากในรูปลายเส้นที่วาดรูปนี้มันดูมีความสับสนอะไรบางอย่าง และภาพนี้ก็สื่อถึงว่าพายุที่กำลังพัดเข้าหาเรือ และคนที่พายเรืออยู่ก็พยายามที่จะเข้าฝั่งให้ได้ ถ้าดูจากความหมายของรูปนี้คือคุณเลือกเมียผิดใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นกับเมียของคุณเหรอ เมียคุณทิ้งคุณไปใช่ไหม หรือว่าเมียคุณไปมีคนใหม่ ชอนก็เลยถอดแว่นวางไว้ แล้วก็ไปคว้าคอของวิล แล้วก็บอกว่าถ้าวิลดูถูกเมียของเขาอีก วิลได้ตายแน่ วิลเขาก็เลยขอตัวกลับก่อน และเจอราร์ดก็เข้าไปคุยกับชอน แล้วก็บอกกับชอนว่าถ้าไม่อยากทำต่อก็ไม่เป็นไร เขาเข้าใจ แต่ชอนก็ยังยืนยันว่าจะทำต่อให้ได้ และจะรักษาวิลให้ได้ จากนั้นวิลก็ได้นัดเดทกับสกายล่า และเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งสองก็จะไปได้ด้วยดีด้วย และวันนี้วิลก็ต้องมาเจอกับชอนอีกรอบหนึ่ง และชอนก็ได้ชวนวิลออกไปข้างนอก และชอนก็ได้พูดกับวิลว่าที่วิลเป็นแบบนี้ เพราะว่าวิลไม่เคยรักคนอื่นเลยนอกจากตัวเอง ชอนเขาก็เลยเล่าเรื่องของภรรยาเขาให้ฟัง ว่าก่อนหน้านี้เขามีเมียอยู่ และเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เมียของเขาก็ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ชอนได้ใช้ระยะเวลาสุดท้ายเป็นเวลา 2 เดือน เพื่อที่จะจับมือภรรยาของเขา และเมื่อเขามองมาที่วิว เขาก็ไม่เห็นความฉลาดหรือความเชื่อมั่นอะไรเลย แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือ เด็กคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองฉลาด เพียงแค่วิวได้เห็นรูปภาพ วิวก็คิดเองเออเองทั้งหมด ซึ่งมันก็เหมือนกัน จะให้เขาอ่านใจวิวตอนนี้เขาก็คงทำไม่ได้ ยกเว้นกับว่าวิวจะยอมเปิดใจให้กับเขา เหมือนกับที่เขาเล่าเรื่องส่วนตัวของเขาให้วิวฟัง จากนั้นวิวก็เอาแต่นั่งคิด จนถึงวันที่เขาได้เจอกับชอนอีกครั้งหนึ่ง ทั้งคู่ก็ไม่ยอมพูดอะไรกันเลย จนกระทั่งเวลาผ่านมานานจนหมดชั่วโมง เจอราร์ดก็ได้ถามชอนว่าครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง ชอนก็ตอบไปว่าไม่ได้มีอะไรมาก เพราะเราทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไรกันเลย วิวอาจจะต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่าง ว่าชอนต้องการบังคับให้เขาพูดหรือเปล่า แต่ชอนก็จะไม่พูดจนกว่าวิวเขาจะเป็นคนพูดขึ้นมาเอง และวิวที่ต้องแก้โจทย์ของเจอราร์ดศาสตราจารย์คนนี้ก็พยายามแก้โจทย์มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่เขาก็ยังแก้ไม่ได้ วิวก็เลยบอกให้ศาสตราจารย์ลองคิดในแบบของเขาดู และเมื่อนำแบบของวิวมาใช้ มันก็สามารถคำนวณโจทย์ได้ทันที จากนั้นวิวก็ต้องมาเจอกับชอนเหมือนเดิม ทั้งคู่ก็ไม่ยอมพูดอะไรใส่กันเหมือนเดิม แต่ในครั้งนี้วิวก็เป็นคนพูดขึ้นมาเอง และก็เล่าเรื่องส่วนตัวของวิวให้เขาฟัง ทั้งเรื่องที่เขาเคยเดทกับสกายล่า ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาดที่สุด และเป็นคนที่ร่าเริงมากๆเท่าที่เขาเคยเจอมาเลย แต่วิวก็ไม่กล้าคุยกับเธอต่อ เพราะว่าเธอ perfect เกินไปทำให้ทั้งสองคนเริ่มคุยกันเรื่องส่วนตัวมากขึ้น และวิวก็เริ่มเปิดใจมากขึ้นด้วย และเมื่อวิวได้คุยกับชอน วิวก็ตัดสินใจที่จะไปคุยกับสกายล่าอีกรอบ วิวก็พยายามที่จะชวนสกายล่าไปเที่ยว แต่เธอก็ยังติดธุระอยู่ การบ้านที่อาจารย์ให้เธอก็ยังทำไม่เสร็จ มันเป็นโจทย์เคมีที่ยากมากๆ วิวก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขามาใหม่ก็ได้ และเมื่อออกมาจากห้องสกายล่า วิวก็ออกมาเขียนคำตอบให้เธอ และเมื่อวิวนำไปให้สกายล่าก็ตกใจว่าวิวได้คำตอบนี้มาได้ยังไง แต่วิวก็ไม่บอก เพราะอย่างนั้นสกายล่าก็ต้องไปเดทกับเขาวันนี้ได้เลย จากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และในทุกอาทิตย์วิวก็ต้องไปปรึกษากับชอน แต่ในครั้งนี้วิวได้ถามชอนว่าชอนได้เจอกับภรรยาได้ยังไง และวิวก็ได้ถามต่ออีกว่า ชอนรู้ได้ยังไงว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับชอนที่สุด ชอนเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขาไปดูเบสบอลระดับโลก และด้วยความที่คิวมันเยอะมาก เขาก็เลยนอนรอคิวซื้อตั๋วอยู่ข้างทาง และเมื่อเขาได้คิวมา เขาก็เลยไปนั่งเล่นที่บาร์ก่อน จนทำให้เขาได้เจอกับภรรยาของเขา เขาก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ไปดูที่สนาม และก็มานั่งดูที่บาร์แทน ถ้าวันนั้นเขาตัดสินใจไปดูที่สนาม เขาคงไม่ได้เจอกับภรรยาแน่ๆ และเราทั้งคู่คงอาจจะไม่ได้คุยกัน และเมื่อวิวได้คุยกับชอนครั้งนั้น วิวก็เริ่มเปิดใจให้กับสกายล่ามากขึ้น เริ่มพาเธอไปเจอกับเพื่อนของเขา เจอหลาดก็ได้นัดเจอกับชอน และก็ได้ถามชอนว่าตอนนี้วิวดูเป็นยังไงบ้าง ชอนก็ได้ตอบไปว่า ตอนนี้วิวก็ดีขึ้น ส่วนใหญ่จะคุยกันถึงเรื่องอดีตมากกว่า เจอหลาดก็อยากให้ชอนเนี่ยชวนวิวคุยในเรื่องของอนาคตบ้าง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจอหลาดคิดว่าจะส่งวิวไปแข่งโอลิมปิก และในส่วนของมหาลัยหลาย ๆ ที่ เขาก็เริ่มรู้กันแล้วว่าวิวเนี่ยมีความสามารถมาก แต่ชอนก็ยังบอกว่าตอนนี้วิวยังไม่พร้อม แต่เจอราร์ดก็ไม่เห็นด้วย และคิดว่าวิลกำลังเดินผิดทาง เพราะว่าความรู้ของวิลเนี่ยเจอราร์ดรู้ดีที่สุด และเขาก็รู้ว่าวิลเนี่ยเก่งกว่าเขาหลายเท่า ต่อให้เขามีรางวัลโนเบลก็ตาม และคิดว่ามันน่าเสียดายถ้าวิลเอาไปใช้ในทางที่ผิด แต่ชอนก็ไม่คิดแบบนั้น ชอนคิดว่ามันมีบางอย่างที่สำคัญกว่ารางวัลโนเบล เพราะฉะนั้นควรให้เวลาวิลหน่อย เจอราร์ดเขาก็คิดว่าคงเสียเวลา เขาก็เลยส่งวิลไปทำงานที่บริษัทหนึ่ง ซึ่งที่บริษัทนี้อัตราค่าจ้างสูงมากๆ และด้วยความที่วิลไม่อยากไป วิลก็เลยส่งเช็คกี้ไปแทน และเช็คกี้ก็ดันไปหลอกเอาเงินคนพวกนี้อีก ส่วนวิลเขาก็มาเดทกับสกายล่า สกายล่าเธอก็เริ่มคิดว่าทำไมวิลถึงเก่งขนาดนี้ ขนาดรายงานชีวเคมีของเธอเนี่ยที่เธอใช้เวลาทำเป็นเดือน แต่วิลกลับทำเสร็จในชั่วโมงเดียว และทั้งๆที่วิลก็ไม่เคยเรียนมาเลยด้วยซ้ำวิลก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เขาก็เลยเริ่มยกตัวอย่างให้ฟัง เขาก็เลยถามสกายล่าว่าเคยเล่นเปียโนไหม รู้จักบีโธเฟนไหม ถ้าเป็นนักดนตรีระดับโลก ต่อให้เขาเล่นไม่เป็น ขอแค่ให้เขาได้จับเครื่องดนตรีชนิดนั้นแป๊บเดียว คนพวกนี้ก็สามารถเล่นได้เลย โดยที่ไม่ได้เรียนมาเลยด้วยซ้ำ แต่สำหรับเขาถ้าเป็นโจทย์คณิตศาสตร์ทั้งหมด เมื่อเขาเห็นแล้วเขาสามารถแก้ได้เลย และเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงทำได้ และเมื่อทั้งคู่ได้นอนด้วยกัน สกายล่าก็ได้บอกกับวิวว่า อีกไม่กี่วันเขาจะย้ายไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย เธอก็อยากให้วิวย้ายไปอยู่กับเธอด้วย แต่วิวก็ไม่อยากไป สกายล่าก็เลยสงสัยว่าวิวกลัวอะไรกันแน่ แต่วิวก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น วิวแค่คิดว่าเขามีค่าอะไรกันแน่ ถ้าวันหนึ่งสกายล่ารู้ตัวว่าวิวไม่มีค่าอะไรเลย แล้วสกายล่าเปลี่ยนใจไปแต่งงานกับคนที่มีทุกอย่างล่ะ แต่สกายล่าก็ไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลย เพราะว่าพ่อแม่ของเธอก็ตายหมดแล้ว และเงินที่เธอใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นเงินมรดกเท่านั้นเอง แต่ถ้าเธอย้อนเวลากลับไปได้ เธอก็อยากจะไปอยู่กับพ่อมากกว่า แต่เธอก็ไม่เข้าใจว่าวิวจะกลัวอะไรกันแน่ เรื่องส่วนตัวของวิว วิวก็ไม่เคยเล่าให้เธอฟังเลย จากนั้นวิวก็เลยเล่าให้ฟังทุกอย่าง ว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าคนหนึ่งที่เคยโดนพ่อเลี้ยงของเขาเนี่ยแทงมาด้วย และเรื่องทั้งหมดที่เขาเคยคุยกับสกายล่ามันก็เป็นเรื่องโกหก จากนั้นสกายล่าก็รู้สึกผิดแล้วก็ขอโทษวิวที่เขาพูดเรื่องพวกนี้ขึ้นมา แต่ถ้าวิวไม่ได้รักเธอมาก ก็ขอให้วิวพูดออกมาตรงๆ วิวก็เลยตัดสินใจที่จะบอกกับสกายล่าไปว่า ใช่แล้วจริงๆเขาไม่ได้รักเธอเลย จากนั้นวิวก็เดินออกมาจากบ้านสกายล่า และในวันนี้ก็มีนัดที่วิวจะต้องส่งโจทย์ให้กับเจอราร์ดซึ่งสิ่งที่วิวเขียนมาเนี่ยมันคือทฤษฎีใหม่เลย และวิวก็มั่นใจมากด้วยว่ามันถูกแน่นอน แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าวิวจะอารมณ์ไม่ดี ก็เลยขอตัวออกไปที่อื่นก่อน และก่อนที่วิวจะออกจากห้อง เจอราร์ดก็ได้ถามวิวว่าทำไมเขาถึงไม่ไปทำงานที่นั่น ทั้งๆที่เจอราร์ดใช้เส้นสายของเขาทุกอย่างเพื่อให้วิวได้ไปทำงานที่นั่น แต่วิวก็ได้ตอบไปว่าเขาแค่เบื่อที่ต้องนั่งถกเถียงกับคนที่นั่น ด้วยทฤษฎีที่วิวคิดเนี่ยแค่คิดต่างหน่อยนึงมันก็เริ่มตั้งข้อสงสัยกัน มันทำให้วิวต้องมานั่งอธิบายอีก วิวเขาก็เลยเผาทฤษฎีของเขาทิ้ง เจอราร์ดก็เลยรีบวิ่งมาดับไฟเพราะเขารู้ตัวแล้วว่าเขาเนี่ยฉลาดไม่เท่าวิวหรอก และมันก็มีไม่กี่คนบนโลกที่จะฉลาดได้ขนาดนี้ แต่เขาแค่เสียดายวิว และวิวก็เคยถูกเรียกตัวไปสัมภาษณ์งานที่นาซาด้วย และที่วิวไม่ไปทำงานที่นาซาก็เพราะว่าเดี๋ยวก็มีคนเอารหัสที่แก้ไม่ได้มาให้วิวแก้ และถ้ารหัสพวกนั้นเป็นของฝ่ายกบฏล่ะ พวกเขาก็จะรู้ว่ากบฏพวกนั้นอยู่ที่ไหน และพวกนั้นก็จะโดนฆ่า และชาวบ้านที่เขาอยู่รอบๆ ก็อาจจะโดนลูกหลงไปด้วย และทหารที่ถูกส่งไปพวกเขาจะเป็นยังไง และถ้าหากว่าวิวสามารถแก้รหัสได้ มันก็จะมีแต่สงคราม สงคราม สงคราม และก็มีแต่นายทุนเท่านั้นแหละที่จะได้ผลประโยชน์ ชอนก็เลยแนะนำกับวิวว่าให้หาเพื่อนสักคนหนึ่งที่ไว้ใจจริงๆ แล้วก็ลองเปิดใจคุยกันทั้งหมดดู วิวก็บอกว่าเขามีแช็กกี้อยู่แล้ว แช็กกี้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทเขาเลย แต่ชอนก็บอกว่าให้ลองหาคนอื่นดู เพราะว่าหากเป็นแช็กกี้จะพากันล่มจมมากกว่า แต่วิวก็มองว่ามันไม่ใช่แบบนั้น มันขึ้นอยู่แต่ละคนมากกว่า ชอนก็เลยถามต่อว่าทำไมถึงเลือกมาเป็นภารโรงที่มหาลัยนี้ และทำไมในตอนกลางคืนถึงไปนั่งมองโจทย์เลขที่มีไม่กี่คนที่สามารถแก้มันได้ และสรุปแล้วจริง ๆ แล้ววิวต้องการอะไรกันแน่ วิวก็ตอบไปแบบโกหกไปว่า จริง ๆ แล้วเขาอยากมีแกะ เขาอยากเป็นเด็กเลี้ยงแกะ ชีวิตคงจะสบายดี เมื่อชอนได้ยินแบบนั้น ชอนก็เลยบอกให้วิวกลับบ้านไป เพราะว่าเริ่มพูดกันไม่รู้เรื่อง และเมื่อวิวออกมาจากห้องของชอน วิวก็โทรไปหาสกายล่า ไหนๆที่ทั้งสองคนก็จะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว สกายล่าก็เลยบอกกับวิวว่า เธอยังรักวิวเหมือนเดิม จากนั้นทั้งสองคนก็ลากันแค่นี้ วิวก็ได้กลับมาทำงานกับแช็กกี้ และวิวก็ไม่ได้กลับไปเจอกับเจอราร์ดอีก แต่ถ้าวิวไม่กลับไปเจอกับเจอราร์ดวิวก็ต้องกลับไปเข้าคุก แช็กกี้ก็ได้ถามกับวิวว่า ตอนนี้สกายล่าเป็นยังไงบ้าง วิวก็ได้ตอบไปว่าตอนนี้เธอไปแล้ว เธอไปเรียนแพทย์ที่แคลิฟอร์เนีย แต่ว่าวิวอยากอยู่ที่นี่ อยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ถ้าหากว่าวิวมีลูก วิวก็จะเอาลูกของวิวมาเล่นกับลูกของแช็กกี้ แต่แช็กกี้เขาก็พูดถึงอนาคต ถ้า 20 ปีข้างหน้า แช็กกี้ยังเห็นว่าวิวเป็นกรรมกรอีก เขาจะฆ่าวิวเอง เพราะว่าวิวมีสิ่งที่พวกเขาไม่มี และในตอนที่เขามีความสุขที่สุดก็คือ ตอนที่เขามาส่งวิวกลับบ้าน เพราะแช็กกี้คิดว่าตอนที่เขามาเคาะบ้านของวิวและไม่เจอวิว แสดงว่าวิวเริ่มรู้แล้วว่าวิวต้องการอะไรกันแน่ เราไม่จำเป็นต้องบอกลากันก็ได้ เพราะเขาเป็นคนหนึ่งที่อยากเห็นวิวได้ดี และในส่วนของเจอราร์ด เจอราร์ดเขาก็อยากมาปรึกษากับชอน เขาอยากรู้ว่าทำไมชอนถึงไล่วิวออกไปแบบนั้น ถ้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่ วิวก็ต้องกลับไปติดคุกแบบเดิม ชอนก็เลยเล่าให้เจอราร์ดฟังว่า ที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเวลาเขารู้สึกรักใคร เขาก็จะกลัวว่าคนคนนั้นจะทิ้งเขาไป และในทุกๆ ครั้งวิวก็จะชิงทิ้งคนอื่นไปก่อน และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาอยู่คนเดียวมา 20 ปี และถ้าเจอราร์ดทำแบบนี้กับวิว วิวก็จะยิ่งหนีไปอีก แต่เจอราร์ดก็ไม่ยอมคิดเรื่องอื่นเลย นอกจากรางวัล ในขณะนั้นวิวที่แอบฟังอยู่ตลอดก็เปิดประตูเข้ามา เจอราร์ดก็เลยขอตัวออกไปก่อน แล้วก็ปล่อยให้ทั้งสองคนคุยกัน ชอนก็เป็นคนที่เข้าใจวิวมาตลอด เพราะว่าเขาเคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกัน ตอนเด็กๆที่พ่อของชอนยังอยู่ พ่อของเขาก็เมาทุกวัน เขาก็เลยต้องคอยยั่วโมโหพ่อตลอด ไม่อย่างนั้นเนี่ยพ่อก็จะหันไปตีแม่กับน้อง และเรื่องที่วิวเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ความผิดของวิวเลย และหลังจากวันนั้นวิวก็ไปสัมภาษณ์งานอีกรอบหนึ่งในบริษัทที่อาจารย์เจอราร์ดฝากให้ แล้ววิวเขาก็มาเล่าให้ชอนฟัง ชอนก็ได้บอกกับวิวว่า เดี๋ยวเขาก็จะไปใช้ชีวิตของเขาเหมือนกัน ต่อจากนี้เราทั้งสองคนอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ก็ยังคงสามารถติดต่อกันได้ จากนั้นทั้งสองคนก็ลากัน และเมื่อวิวไปเจอเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้ก็คือวันเกิดของวิว เพื่อนๆของเขาก็รวมเงินกัน เพื่อที่จะประกอบรถให้วิวคันหนึ่งและมอบให้เป็นของขวัญวันเกิดกับวิว และในส่วนของชอน ตอนนี้เขาก็เริ่มเก็บของเพื่อที่จะออกเดินทาง แต่วิวก็ได้มาหาชอน และก็เขียนจดหมายไว้ให้ชอน และในส่วนของแจ็คกี้ แจ็คกี้ก็ได้มาหาวิวที่บ้าน และก็ตั้งใจว่าจะชวนวิวออกไปกินเหล้าเหมือนเดิม แต่เขามาหาครั้งนี้วิวกลับไม่อยู่บ้าน แจ็คกี้เขาก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆ ที่เพื่อนของเขารู้แล้วว่าตัวเองต้องทำอะไร และจดหมายที่เขาเขียนมาหาชอน เขาก็ฝากให้ชอนขอโทษเจอราร์ดด้วย งานที่เจอราร์ดฝากให้เขาไม่สามารถไปทำให้ได้ เพราะว่าตอนนี้เขาต้องไปหาแฟนของเขาก่อน เมื่อชอนลองอ่านจดหมายดู ชอนก็รู้สึกว่าวิวเนี่ยมาตัดหน้าเขาไปซะก่อน และหนังก็ได้จบลงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หนังเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ